เฮ้ยมันดีว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ครับผมวันนี้ครับผมเอง
เฮ้ยหมอหนุ่ม
ครับดี
ตัว
เออ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นที่ร้านหมอหนุ่มนะครับวันนี้ครับพี่ยันชัยเอาอะไรจิ๊บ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 นะต้องถอยก่อนนะเอาอะไรมาไม่รู้
เฮ้ย อะไร
โอ้ย
อันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้เอามาเก็บขยะทำความสะอาดบ้าน
เกิดอะไรขึ้นที่หน้า
โอ
ลุงครับ
้อะดูดูดูอ่ะ
เอากุญแจไหมผม
พี่ไปไม่ได้ รองเท้าหายไปไหนช่าง
เออ
กุญแจไหมผม
อยู่นี่
เออ
กุญแจรถ
ยังไม่ทันได้เอากระเป๋าเลยตัวอะไรวะนี่
เออ เฮ้ย
ตัวอะไรวะนี่ตัวอะไรวะนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่าไอตัวนี้มันเป็นไม้
เฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยเป็น
เฮ้ย
มันเป็นไม้คีบ
อะไรกันเนี่ยฮะ
อย่าอย่าไปอยู่ใกล้ผู้หญิงเดี๋ยวมันโดนเอ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ เออ
พี่เบียร์เด้อไดเด้อ
นี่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 
เดี๋ยวคน
เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นในช่องผมนี่มันคืออย่างนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็
คืออะไรครับ
อะไรวะ อะไรวะยังไงวะ อย่างนี้ อ๋อ
เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ยเอาไว้ทำ
หนีบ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 
ไหน อ้าวร้อน ร้อนร้อนโอ้ร้อนมีร้อนอืมอันนี้ไทย
มีมีหางด้วยเนาะ
อันนี้ไทย
ตัวไดโนเสาร์ว่าตัวอะไรกันแน่นะ
อันนี้ไทยเป็นนอกเด้อเหรอ
จระเข้หรืออะไร
โอ้หยิบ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 
อันนี้หนังสติ๊กยิงกับความครับ
นี่
อืมดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรมันมีมันมีชุดแบบนี้กี่ชุดเนี่ย
อันนั้นมีสีเขียวด้วยใช่ไหมครับหรืออะไร
จับได้แล้วเฮ้ยจับที่กระปอมได้แล้วเว้ย
รีบหาแล้วไทยบ้านนอกไทยบ้านนอก
เออ
เออ
โอ้โอ้
โอ้มีโดดไปโดดมาด้วย
เออ
โอ้นี่แหละค่ะยูทูบเบอร์บ้านลุงพลเป็นแบบนี้แหละค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นครับ
นอกนอกเด้อ
ไม่มีอะไรจะทำก็
ครับ เมื่อวานก็บอกมีคนกระโดดหนีอะไรครับ
ถ่ายกันเองนะคะแล้วก็
ใครใครโดดพี่ชานชัย
อ๋อมีชุดมีชุดไอ้
ครับ
จันหอม
ม้า
ค่ะนี่
ครับก็เป็นตัวไม้
อันนี้ควาย
นะคะก็
อันนี้ก็ป้อมปีกครับ
ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
เอากระป๋อมปีกอ๋อ
ค่ะ
โอ้ยตาย
โอ้ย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 
เฮ้ยเอาปีกด้วยเอาปีก
โอ้ย
นี่คือเอา
โอ้
วงแตก
อันตัวนี้มาเก็บขยะบ้านลุงครับ
อ๋อ
วงแตกโอ้
เก็บขยะที่เก็บขยะ
ที่เก็บ
เออน่ารัก
นะคะ
ขยะที่เก็บ
น่ารักน่ารัก
โอ้ยดีจังเลย
ขยะโอ้เยี่ยม
น่ารักมากเลยฮะ โอ้โหมาเก็บขยะบ้านลุง
อืม โอ้ยโอ้ย
การรักษาความสะอาดนะครับ
อ่า
นี่นะคะ
เยี่ยมเยี่ยม
เราต้อง
เออก็
ค่ะชอบความสะอาด
ช่วย
ก็ก็ดีนะ
ก็
กันรักษาสิ่ง
สนุกดี
ช่วยกันเก็บขยะนะคะ
แวดล้อมครับ
โดยที่มือเราไม่เปื้อนด้วยค่ะ
กดไลค์ให้แล้วขอบคุณครับ
ไม่ต้องใช้มือหยิบจับ
เออ
เอ
นะครับ
ใช่ค่ะ
อ ไม่เปื้อน
ไม่เปื้อนนะคะ
บางอย่างมันอาจจะมีเชื้อ
ใช
ใช่
เขา
เออ
่
ก็ต้องแบบนั้นนะ
ค่
อืม
ความจริงเขาก็ใส่มือเก็บได้อยู่
ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นความคิดของไทยบ้านนอกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ อันอันอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ
อันนี้ซื้อมาตั้งหวาตัว
ค่ะ
ยืนเฉยๆมาสัมภาษณ์อยู่
เศร้าบาทครับ
ครับโอ้ยยี่สิบบาทเองเหรอ
นะเอ้ย
เมี่ยงครับผม
คาดว่าจะใช้ได้กี่วันครับดูแล้ว
ก็ ดูดูดูสัญญาณแล้วนี่น่าจะใช้ได้นานนะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับผมนะในการ
โอ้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 
นอก นอกนอกจากว่าเก็บขยะเรียบร้อยเลยครับผม
ครับครับ
โอ้นี่
ก็ขอมอบให้เป็นผู้ภรรยาเอาไว้หนีบหูสามี
โอ้
แสดงว่า
เออ
ไปไปเอามาจากทุกอย่างยี่สิบบาท
ครับผม
ก็
ครับผมก็คือไปแล้วเห็นอาจจะ
เออทุกอย่างยี่สิบบาท
อย่าง
สีมีประโยชน์นะ
อ๋อ อ๋อที่เมียอยู่ที่บ้านนี่คือทุกอย่างยี่สิบบาท
อืมทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะเนี่ยค่ะ
คือครับผมแต่อาจจะครับ
โอ้ครับผม ขำอะไรเนี่ยคะ
ก็บอกว่าทุกอย่างยี่สิบบาทหมายถึงเมียยี่สิบบาทด้วยป่ะ
โอ้นี่ขยะอย่างเดียวนะครับ อย่าเอาไปใช้ทำอย่างอื่นนะครับ
ครับผม ส่วนอันนี้ก็เศร้าบาทที่กันครับผม
เอาอือห
สาวบาท
เออเนี่ยค่ะหืนังกระติก
อ
อ๋อหนังกระติก
หนังกระติกนะคะ
เอาไว้อะไร
จริงๆก็ไม่ไปวาง
นี่นี่ ดูท่าซะก่อนดูท่าซะก่อนท่ากับชุดนี่เข้ากัน
หนังกระติกเอาไว้ทำอะไร
มีความสุขได้ก็ทำ
เลย
ถ้าไทยไทยบ้านนอก
ไปเอาทำไป เอาเอา
ขอบคุณหลายๆนะครับ
เด้อนี่เป็นแบบนี้แหละค่ะ
อีลงปอง
อ้าว
โอ้โอ้
แปง เออ
เอ๊
นี่นี่
บาทคุ้มมากเลย เดี๋ยวต้องซื้อไปให้สามีที่บ้านเก็บขยะ
ส่งพี่ทั่วไทยจ่ายเงินไปทางติดตัวแค่ไม่นอกเด้อ
เย
เด้อเย่
้
นี่นะคะ
แล้วขายเท่าไหร่ยี่สิบบาทคุ้มค่าส่งไหมเนี่ย
คือความหมายวันนี้นะครับพอดีไทยบ้านนอกก็คือ
ครับ ครับ
ว่า เอ่อฮะไม่อย่าง
เอาก็รอฟังอยู่เด่น
ก็คือพอดีไทยบ้านนอกกัน
แอดหัวเราะเสียงดังนะอย่าว่าแอด
จะอันนั้นจะขออนุญาตพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ
ค่ะแอด ก็
ครับผม
พี่น้องยูทูบเบอร์มีความสุขนะคะก็หัวเราะเสียงดังหน่อยนะ
ก็คือ พอดีมีพี่น้อง FC ท่านหนึ่งเพิ่น
ครับ
คะก็ต้องขออภัย
เมตตาไทยบ้านนอกนะ
ครับ
เพิ่นก็
ด้วยนะคะ
แอดจะพยายามไม่ลืมตัว
เลยแต่งเพลงให้ไทยบ้านนอก
โอ
อ๋อ
ชื่อ้เพลงว่าเพลงไทยบ้านนอกเด้อ
ครับ
โอ
ค่ะ
บาดนี้ผมก็เลย
้
เมื่อบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ผมก็พยายามร้องอยู่เป็นอาทิตย์เพลงนั้น
อืม
อืม
เพราะว่าผมร้องเพลง
จำเนื้อมาได้
ครับแมนก็เลยพอร้องได้เรียบร้อยแล้วรถ
ครับ
บาดนี้ก็เลยสิมาขออนุญาตถ่ายบริเวณหน้าบ้านคุณลุงไปนี่ละ
อ๋อ ก็เลยจะมาเก็บขยะด้วย
จ้า
ครับผมก็เลยฝากพี่น้องทุกท่านนี่ช่วยสนับสนุนให้แน่
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพวกเราจะช่วยถ่ายนะครับ
ชื่อว่าเพลง
พี่เก็บอยู่คนเดียวนะครับ
ค่ะ
เราก็นึกว่า
ช่วยครับช่วยครับผม
มาแบบนี้ทำไมที่จริงจะมาทำ MV เพลง
อืม
ครับผมก็เลย อ่าอ่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ไปหันก็ผมยังบ่เห็นลำโพงผมจะไปหาลำโพงอยู่ยังอยู่ใส่
แอดแอดบอก บอกอีกทีว่าชื่อเพลงอะไรนะคะเดี๋ยวได้ติดตาม
อ่ะ ใช่ใช่
ไทยบ้านนอกเด้อ
ไทยบ้านนอกเด้อครับผม
ไทยบ้านนอกเด้อชื่อเพลงไทยบ้านนอกเด้อนะคะ
ไทยบ้านนอกเด้ออลองปองเป็นลุงพัน
นะครับผม
อ๋อมันมันมีคำนี้นะเอาเอาลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟหน่อย
ปั้นข้าวจี่จ้า เซิร์ฟเซิร์ฟเพลง
ชื่อบ่ได้ครับ
นี่ลองจำเพลงไม่ได้ป่ะ
อ๋อ นิดนึงอ่ะ
จำเนื้อไม่ได้
เอาว่าไปช่วยติดตามอยู่ในช่อง ไทยบ้านนอกเด้
เด้อ
อครับผม
เด้อ
ประลงปองแปง
ขอบคุณทุกท่าน จวด
จวด
เออ
จวด
โดนโดนตัวนิกเอกขโมยเนื้อไปแล้ว
โอ้ย ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว โอ้ FC ผมหายเลย โอ้ตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบไม่หายนี่หว่ายิ่งเพิ่มอ่ะกูเอ้ยโดนตากูนะวันนี้
ขอบคุณหลายๆครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ครับผม
FC ของคุณลุงคุณป้าทุกท่านนะครับผม
ครับผม
ขออำนวยอวยพรนะครับ จากพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆท่านทุก ๆ ช่องนะครับนะครับอวยพรมาให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่อยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกอยู่ทั่วโลก แล้วอยู่อวกาศครับกำลังนั่งเครื่องบินอยู่
อวกาศ
โอ้อยู่นาซาเลยเหรอ
อ่าเพิ่นกำลังนั่งเครื่องบินอยู่
อ๋อนั่งเครื่อง
นั่งเครื่องบิน
ก็มีไหม
บินด้วยอ่
นั่งนั่ง
เออให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นแข็งแรงร่ำรวยนะครับ
า อืม
ค่ะ
ให้เพิ่นประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ครับ ครับ
มีความสุขกายสุขใจตลอดไปแล้วก็ขอให้พี่น้อง
ครับ
FC ทุกท่านนะครับผม
ครับ
ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผู้ละสิบใบนะครับขั้นต่ำเด้อสาธุ
ครับ อ่า โอ
สาธุสาธุ
ป้องแปง
จวด
จวด
ไทยบ้านนอกเด้อจ้า
จวดจวด
ไทยบ้านนอกเด้อจ้านี่ค่ะก็
เขากระโดดไปกระโดดมาอีกไม่นานครับเดี๋ยวไอ้ไม้ตัวนี้ก็จะหักมานะ
อ่าไทยบ้านนอกเด้อ
ลองปอง
จวดจวด
เอาในใดก็แล้วแต่ซอยไปเต้นในไทยกับไทยบ้านนอกเลย
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
เอ
เด้อ
นั่นนี
อนะก็สวัสดีทุ
จวดจวด
่
กคนนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศ
โอ้นี่แหละค่ะคือสไตล์ที่
ขอบคุณนะครับช่องตุ้มตาม
ไม่มีโฆษณา
น่ารักค่ะ
นะครับผม
เหรอฮะโอ้
จวด
ของไทยบ้านนอกเด้อ
ตายแล้ว
เอ่อเอ่อตุ้มตามนะครับ
ค่ะลุงพันธุ์ปั้นข้าวจี
ขอบคุณครับ
ฝากกด
ตั้งแต่ผู้
ที่เข้ามานะ
ติดตาม
ผู้ติดตามอยู่ประมาณ
ครับก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
สิบคนสาวคนนะครับ
ไทย
น้อง
ภายใน
บ้านนอกเด้อ
ตุ้มตามได้สัมภาษณ์ไทยบ้านนอกอยู่ใน
ปูปิง
ขอขอบคุณ FC tukta saowsuphan channel ด้วยนะ
อ่าเรือนยนต์เนาะ
ค่ะฝากกดไลค์กด
คะขอบคุณ
ครับ
ติดตาม
ค่ะ
สาวสุพรรณ
ก็ขอบพระคุณ FC ของ
สวัสดีค่ะ
พิเศษนะ
ตุ้มตาม